ตัวแรกอันนี้อายุ
สวัสดีครับผม
เจ็ดสิบห้าปีครับ
วันนี้ พบกับพ่อไม้หัวใจศิลป์นะครับ ในช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับผม วันนี้นะครับมีโอกาสมาเยี่ยมชม ศูนย์อนุรักษ์ช้างนะครับพลายทองคำนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า มีช้าง สวยๆงามๆหลายเชือกเลยนะครับผม อยู่ณที่นี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับผม ไปกันครับ
อ๋อเอาสิบสี่นาฬิกาจะมา
เอ่อก็จะมีผู้ดูแลอยู่ที่นี่นะครับผม อันนี้เป็นช้างพลายนะครับ
อันนี้ชื่อทองอายุเจ็ดสิบห้าปีครับ
ชื่ออะไรนะครับคุณคุณพี่
ชื่อ เอ่อ ชื่อทองครับ
ท้องเฉยๆเนี่ยบ่
ใช่ครับ อายุเจ็ดสิบห้าปีครับ
ครับอันนี้เป็นคนดูแลนะครับใช่ไหมเป็นควานนี่ใช่ไหมครับ
อันนี้เป็นผู้ดูแลให้หญ้าให้น้ำครับ
โอ้พลายทองใช่ไหม
ใช่ครับ อันนี้อันนี้น้องสงกรานต์อายุเจ็ดขวบที่เขาชื่อสงกรานต์เพราะเขาเกิดสิบสี่เมษายนครับ
อ๋อนี่นะ
ครับผม
ครับเดี๋ยวเรามาดูเชือกแรกกันนะครับ อันนี้นะครับ ชื่อพลายทองนะครับอายุเจ็ดสิบห้าปีครับผม นี่นะครับ สง่ามากครับผมงาสวยด้วยนะครับ ผิวหนังออก ผิวหม้อไหม้ด้วยนะครับผม พลายทองนะครับผู้ดูแลบอกว่าอายุเจ็ดสิบห้าปีนะครับผม โอ้หลายเชือกด้วยกันนะครับอยู่ที่นี่นะครับผมเป็นศูนย์อนุรักษ์ช้างนะครับ พลายทองคำ อันนี้เมื่อกี้ พี่เขาบอกว่าชื่อพังสงกรานต์นะครับ คลอดสิบสี่เมษา โอ้โหขนายาวเลยทีเดียวนะครับผม ขนายาวมากครับ โอ้
สามารถ สามารถเดินเข้ามานี้ได้นะครับเดินอ้อมนี้เข้ามาได้นะครับ
ได้ครับผม
ครับผม
มีทักทายด้วยนะครับ น้องสงกรานต์ โอ้ฝั่งนี้มีแต่ช้างงาเลยนะครับผม โอ้เชือกนี้งาใหญ่มาก โอ้โหครับ เราไม่คิดว่าจะมีช้างงาอยู่ที่นี่หลายเชือกขนาดนี้นะครับผม
เดินถ้าเดินอ้อมนะครับตรงนี้จะอันตราย
อันนี้พลายอะไรครับนี่
อันนี้ชื่อบุญชัยครับ
ฮะ
อันนี้ชื่อบุญชัยครับ
บุญชัย
ใช่ครับ ชื่อบุญชัย
ครับผมช้างหลายเชือกนะครับอยู่ในนี้นะครับ เป็นบุญตาบารมีนะครับพามาดูช้างงาหลายๆเชือกนะครับ อันนี้แหละครับพลายอะไรครับเนี่ย
อันนี้ชื่อจอนนี่ครับ
อ๋อจอนนี่
พายจอนนี่ครับ
อันนี้พลายจอนนี่นะครับผม ก็ที่เห็นมีโซ่นะครับผูกติดกับขาช้างเนี่ยเพื่อป้องกันอันตรายนะครับผม ไม่ได้มีเจตนาสื่อในทางที่จะเป็นการทรมานช้างแต่อย่างใดนะครับ ก็ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับรับชมรับฟังเป็นความรู้นะครับช้างที่อยู่ในนี้นะครับ เป็นศูนย์อนุรักษ์ช้างนะครับผม เรียกว่าศูนย์อนุรักษ์ช้าง เรียกว่าศูนย์อนุรักษ์ช้างนะครับช้างทองคำประเทศไทยจำกัดนะครับผม ก็ตั้งอยู่ที่ สองหนึ่งสองนะครับหมู่หนึ่งตำบลนาขาอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะครับผม สี่สี่หนึ่งสองศูนย์นะครับวันนี้มีโอกาสนะครับ มีโอกาสยังไงนะครับวันนี้มา มางานศพนะครับผมของญาตินะครับที่อยู่ทางสารคามนะครับ ก็เลยแวะมาพามาชมช้างกันเลยนะครับผมช้างงา อันนี้น่าจะเป็นคุณทวดนะครับผม เพราะว่าดูจากเนื้อหนังแล้ว น่าจะอายุเยอะนะครับ พลายเชือกนี้นะครับ เป็นศูนย์อนุรักษ์ช้างนะครับก็มีโรงช้างอย่างดีนะครับมีร่มเงาให้อยู่นะครับผม ครั้งแรกนะครับที่เข้ามาในนี้นะครับผมยังไม่เคยเข้ามานะครับ เป็นครั้งแรกนะครับผม อันนี้น่าจะเป็น รุ่นทวดแล้วนะครับเพราะว่า เนื้อหนังก็น่าจะอายุเยอะนะครับผม น่าจะร้อยกว่าปีได้นะครับเชือกนี้ บรรยากาศร่มรื่นดีครับต้นไม้เยอะครับผม
อันนี้อันนั้นชื่อปู่บูลอายุเก้าสิบห้าปีครับ
ปูอะไรนะ
อันนั้นชื่อปู่บูล
อ๋อปูบุญ
อายุ เก้าสิบห้าครับ
อ๋อนี่ครับปูบุญนะครับเมื่อกี้นะครับผม ที่ให้ชมนะครับปูบุญนะครับเก้าสิบห้าปี ช้างนี่
อันนี้ชื่อทองครับ
อันนี้ช้างวัยรุ่นนะนี่
อายุเท่าไหร่
สามสิบกว่าปี
เชือกนี้น่าจะเป็นช้างนุ่มเนาะพ่อใหญ่
แม่น ก็สำคัญสร้างนี่
โอ้สร้างหลายตัวตัวอยู่นี่ไหม
สิบตัว
ไปเอาหญ้ามันใส่สร้างพ่อใหญ่
คนมาส่ง
อืม ดีเนาะ
ลูกกันละพันเจ็ดพันแปดเลย
อันนี้พลายพลายทองบ่
ครับ
ไฟทองคำ
ทองคำนะครับเขาเขาชื่อทองคำครับ
ทองคำ
แมนครับ
อันนี้ชื่อพลายทองคำนะครับผม หล่อนะครับงาสวยด้วยนะครับผม ช้างหนุ่ม อ่าตอนนี้เรากำลังจะเดินกลับแล้วนะครับ ก็มีช้างหลายเชือกมากนะครับผม ที่อยู่ในนี้นะครับ เชือกนี้ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะครับผม กำลังยืนกินหญ้าอยู่นะครับ ตรงนี้มีแต่ช้างพลายเลยนะครับผม ช้างพลาย ก็อย่างที่กล่าวไว้นะครับผม ที่นี่เป็นศูนย์อนุรักษ์ช้างนะครับ พลายทองคำนะครับ ชื่อของศูนย์นะครับผม ศูนย์อนุรักษ์ช้างพลายทองคำนะครับ ก็มีช้างด้วยกันหลายเชือกนะครับผม ที่ทุกท่านที่ทุกท่านเห็นมีโซ่นะครับ ที่ติดอยู่กับขาช้างนะครับผม ก็ เป็นการป้องกันอันตรายนะครับ ทั้งคนทั้งช้างนะครับผมเพื่อความปลอดภัยนะครับ ไม่ได้มีเจตนาสื่อในทางที่จะเป็นการทรมานช้างแต่อย่างใดนะครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ วันนี้ ได้มาเยี่ยมชมช้างนะครับ ช้างงานะครับผม เท่าที่นับได้ก็ทั้งหมดนะครับ สิบเชือกนะครับผม เชือกนี้ก็งาสวยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะครับผม ก็งาสวยเหมือนกันนะครับ งาเปิดงาบานดีนะครับผม ช้างที่นี่มีโรงช้างอย่างดีนะครับผม มาตรฐานมาก เนี่ยครับกันแดดกันฝน ได้อย่างดีนะครับ เชือกนี้เป็นช้างน่าจะเป็นช้างหนุ่มนะครับผม อายุก็น่าจะไม่เกิน สิบสาม สิบสี่ ปีนะครับ ช้างที่นี่ไม่มีควานนะครับผมจะมีแต่ผู้ดูแลนะครับ เท่าที่ไปพูดคุยนะครับก็มีผู้ดูแลอยู่สอง สองคนนะครับผม เมื่อกี้นะครับได้ไปพูดคุยกันนะครับ เขากำลังจะเก็บอึช้างอยู่นะครับผม ก็ไปพูดคุยถามข่าวนะครับ เนี่ยครับหันมาแล้วครับผม ช้างหนุ่มนะครับ เราก็ดูระยะห่างนะครับผมเพื่อความปลอดภัยนะครับ ชอบช้างงาเชือกนี้ครับผม งาสวยมากเลยนะครับเนี่ย ใบหูใหญ่นะครับ งาสวยมากครับเชือกนี้ ดูครับอำนาจมากครับช้างเชือกนี้ครับ แต่อายุน่าจะเยอะแล้วนะครับผม เชือกนี้ก็สวยนะครับ นี่นะครับผม เขาเรียกศูนย์อนุรักษ์ช้างช้างทองคำนะครับ ประเทศไทยจำกัด สองหนึ่งสองหมู่หนึ่ง ตำบลนาข่าอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะครับ สี่สี่หนึ่งสองศูนย์นะครับผม ก็ยินดีต้อนรับนะครับมาเที่ยวชมช้างได้นะครับที่นี่นะครับผม ตำบลนาข่านะครับอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะครับศูนย์อนุรักษ์ช้าง ช้างทองคำนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้เราก็ให้รับชมกันเพียงแค่นี้นะครับเราก็จะได้ เดินทางกลับบ้านแล้วนะครับผมวันนี้มางานศพของญาตินะครับ ที่สารคามนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับ กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ช่อง Family SRITHAPTHAI ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับเราก็ต้องขอกล่าวคำว่านะครับผม จูงกะสวัสดีครับขอบคุณครับผม